โรงเรียนสภาราชินี
น้ำบาดาลหรือ groundwater นะครับ เป็นน้ำที่ถูกสะสมอยู่ใต้ดิน ซึ่งได้รับการนิยมมาใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน เพราะได้รับคุณประโยชน์มากมาย ทั้งประหยัดเงินและมีความสะอาด แต่ยังไม่ได้ค่อยรับการตระหนักอย่างแท้จริง เพราะคิดว่าเป็นทรัพยากรอย่างยั่งยืนสามารถใช้เท่าไหร่ก็ได้ โรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง จึงหยิบยกมรดกอันล้ำค่านี้มาหมุนเวียนของการบริการในโรงเรียน ตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ ในปัจจุบันกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้ามามีส่วนช่วยผลักดันเจตคติเรื่องน้ำบาดาลอย่างต่อเนื่อง เพื่อการธำรงไว้อย่างยั่งยืน โดยสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลของจังหวัดตรัง คือเขตที่ 6 ซึ่งสร้างคุณประโยชน์ไว้อย่างมากมายให้แก่คนตรัง เช่น นิทรรศการตรังปลอดโฟม เนื่องในวันทะเลโลกที่ผ่านมา มีการแจกจ่ายน้ำแร่สำหรับ รักน้ำบาดาลให้ยั่งยืน แล้วน้ำบาดาลจะอยู่คงโลกของเราเช่นเดียวกับเมฆินทร์อยู่คู่นภาสืบไป